สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจรถบ้านน้องปายนะคะ มาเจอกับตู่อีกแล้วนะคะ ที่รถบ้านน้องปายสาขาบางพลีค่ะ เต็นท์ที่ใหญ่ที่สุดในแถบนี้เลยนะคะ มีรถให้เลือกมากกว่า 300 กว่าคันเลยนะคะ เต็นท์เปิดบริการ 9 โมงเช้าถึง 1 ทุ่มทุกวันเลยค่ะ เต็นท์เรามี 2 สาขานะคะ สาขาที่ตู่ยืนอยู่นะคะ คือสาขาบางพลีและอีก 1 สาขานะคะ สาขาสุขุมวิท 107 นะคะ หรือว่าติดแบริ่ง 28 นั่นเองนะคะโอ้โห ใครคิดถึงนะคะรถมือสองนะ แล้วก็สภาพดีสภาพสวยนะคะ ราคาเป็นมิตรนะคะ ต้องคิดถึงที่นี่เลยเป็นที่แรกรถบ้านน้องปายนะคะ และคันที่อยู่กับตู่ตอนนี้นะคะ ข้างหลังตู่นี่เลยนะคะ Isuzu D-Max นะคะ คันนี้ปี 2011 ค่ะ ได้หน้านี้เลยโฉมนี้เลยสีดำสีนี้หายากนะ เข้ามาไวหมดไวไปไวมากๆเลยนะคะ สภาพน้องคือยังหล่ออยู่เลยนะ โอ้โห มีไฟมาพร้อมไฟตัดหมอกแล้วด้วยนะคะคันนี้แม็กก็คือได้ลายนี้เลยนะคะยางยังแน่นๆอยู่เลย จะบอกว่ารถกระบะที่เต็นท์เรานะคะแม็กหล่อๆทั้งนั้นเลยนะคะ ตัวนี้เป็นตัว Highlander สูงนะคะ เป็นแคปตัวนี้มาพร้อมไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้แล้วนะคะเดี๋ยวเปิดดูด้านในให้ดูนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้เปิดแคปไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูรอบคันกันก่อนนะคะ แม็กหล่อมากเลยคันนี้ ด้านหลังเป็นไงคะ คือไฟคือได้โฉมนี้เลยนะคะ ตัวนี้คนหาอยู่นะคะ ตัวนี้ได้เป็นเครื่อง 2005 เลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะคะ ว่าด้านในจะหล่อขนาดไหนนะคะ ถือว่าเป็นปี 2011 ที่รถยังหล่ออยู่เลยนะคะ ตัวนี้ อุ้ยรถอยู่นะโอ้ยเป็นไง ขึ้นมาสะดุดกับเกียร์มากเลยจ้า <laughs> เกียร์ได้เป็นเกียร์ manual นะคะ ตัวนี้ภายในเป็นเบาะแบบนี้เลยนะคะ เป็น two-tone นะคะ ข้างหลังก็ไม่ได้แคบนะคะ ก็กว้างพอสมควรเลยนะ คอนโซลก็โอเคนะคะ ถือว่าถ้าใครหารถผ่อนสบายๆ รถทำกินนะคะ คันนี้ถือว่าตอบโจทย์นะคะ เพราะว่าคันนี้ผ่อนไม่เท่าไหร่เลยนะคะ ปี 2011 อยากรู้ราคากันแล้วใช่ไหมคะ คันนี้ Isuzu D-Max ปี 2011 เครื่อง 2005 ตูนำมาจัดราคานะคะ ตัวนี้นะคะ อยู่ที่ 419,000 นะคะ โอ้โห ถูกมากๆเลยนะคะ โฉมนี้ถ้าใครหาอยู่จัดเลยนะคะ capture ไว้ได้เลยนะคะ ถ้ามาหาตู่เป็นที่แรก เอาไปเลยค่ะ ส่วนลด 10,000 บาทไปเลยนะคะ และโปรโมชั่นสำหรับเดือนนี้นะคะโอ้โห โปรโมชั่นฟรีทุกค่าใช้จ่ายไปเลยนะคะ คุณลูกค้าเตรียมเงินมาแค่ 1,000 บาทเองนะคะ เราฟรีค่าดำเนินการให้นะคะ ฟรีจัดไฟแนนซ์นะคะ แล้วก็ฟรีส่งรถไปอีกนะคะ คุณลูกค้าไม่จำเป็นที่ต้องมาที่เต็นท์ก็ได้นะคะ เรามีบริการจัดส่งฟรีถึงที่เลยนะคะ และจัดไฟแนนซ์ฟรีถึงที่กันเลยค่ะ ถ้าสนใจนะคะ อยากติดต่อตู่สามารถติดต่อตู่ได้ที่เบอร์นี้เลยนะคะ 064-076-4926 สามารถ add ไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะคะ และตู่ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปรีวิวนี้แล้วก็คลิปรีวิวอื่นๆด้วยนะคะ รีวิวหน้าตู่จะมารีวิวรถอะไรรอติดตามชมนะคะสำหรับวันนี้ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ